หน่วยงานภาครัฐและเอกชนมอบสิ่งของให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เรือนจำกลางอุดรธานี กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการรวมพลังเพื่อสังคมที่ดำเนินงานตามแนวคิดคนอุดรทำเพื่อคนอุดรบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศหนาวเย็นและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง คณะผู้จัดได้มอบผ้าห่มและเครื่องอุปโภคบริโภคจำเป็นแก่ผู้ป่วยติดเตียงหญิงตั้งครรภ์และเด็กติดมารดาภายในเรือนจำซึ่งในครั้งนี้นายมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีให้การต้อนรับและกล่าวขอบคุณ กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายหลักของจังหวัดอุดรธานีภายใต้แนวทางห้าเสือพลัดอุดรโมเดลเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยบูรณาการพลังจากฝ่ายปกครองตำรวจทหารฝ่ายป้องกันผู้นำชุมชนท้องถิ่นและเสริมกำลังด้วย ภาคประชาชน การมอบความอบอุ่นในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยเหลือด้านร่างกายจากภัยหนาวแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฟื้นฟูผู้ต้องขังโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเพื่อเปิดโอกาสให้เริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมแรงสนับสนุนจากสังคมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างกำลังใจเช่นการเข้าเยี่ยมกลุ่มเปราะบางการพบปะพูดคุยและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ต้องขังทั่วไปเพื่อขับเคลื่อนแนวคิดสังคมอุดรที่ไม่ทอดทิ้งกันให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในทุกมิติของชุมชนอุดรธานี
เก็บโต๊ะ